สนับสนุนโดยแคบิวแชมพูปิดผมขาว ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว TOKUYO All Over the World ความสำเร็จที่เป็นเอกลักษณ์ของเก้าอี้นวด
การชุมนุมที่บริเวณด้านหน้ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อเซฟบางกลอย มีหนึ่งเหตุการณ์ที่ต้องพูดถึงก็คือการทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่นะครับเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ที่ทางด้านพนักงานสอบสวนเข้าไปในพื้นที่เพื่อควบคุมการชุมนุมแต่ปรากฏว่าในระหว่างที่มีการอ่านแถลงการอ่านข้อกฎหมายให้กับผู้ชุมนุมได้รับทราบ ปรากฏว่าพันตำรวจเอกกฤษดางจิตตรีพลผู้กำกับสน.บางซื่อได้ถูกทำร้ายร่างกายไปดูคลิปคลิปนี้ตั้งแต่ต้นพร้อมกันก่อนครับ
โดนตบหัวผมอะโดนตบหัวคุณลุงคนนี้โดนตบหัวผมอะ ทำงี้ได้เหรอ ผมเป็นผู้กำกับสอนอนะแล้วมาตบหัวผมอะ
เมื่อสักครู่ใช่ไหมคะผู้กำกับ
ฮะ
แต่เขาเป็นประชาชนอ่ะเขาก็ถูกเจ้าหน้าที่คุณบีบคอเหมือนกันอ่ะ
ไม่เดี๋ยวก่อนผมทำอีกคนนึงอีกคนมาตบหัวผมมาได้เหรอ ผมโดนตบหัว ฮะ โดนตบหัวผมอะก็ลุงคนนั้นตบหัวผมอะ
แต่ประชาชนไม่มีอาวุธไม่มีไม่มีตำแหน่งไม่มีอะไรเหมือนพวกคุณไง
ไม่ใช่ ไม่แล้วทำผมทำอะไรผมไม่มีอะไรแล้วตบหัวผมข้างหลังอะทำได้เหรอ ทำงี้ได้เหรอ
เขามารอคำตอบอะคุณก็ให้คำตอบพวกเขา
แล้วผมเราผมรอคำตอบเหรอ
ไม่ใช่คุณมานั่งอ่านประกาศเดิมๆอ่ะคุณก็เป็นเจ้าหน้าที่รัฐคุณก็เข้า
ก็นี่มันพรกไงมันผิดกฎหมายไงตอนนี้คุณช่วยผิดกฎหมายไง
ผู้กำกับคะหมายถึงว่าเมื่อกี้ก็มีโดน
ผมโดน